HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะคุณเสมาบุญนาคค่ะ
สวัสดีครับคุณวรยาอีกรอบหนึ่งสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยครับผม
ค่ะ พ่อเทพบุตรสุดหล่อ
ชอบนะชอบนะเวลามีคนเรียกอย่างเงี้ยมันรู้สึกดียังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
เรียกอีกสิเรียกอีกสิเอาอีกสิ
จริงเหรอ เทพบุตรสุดหล่อ
เฮ้ยขนลุกไปหมดแล้ว
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำปะ
สวัสดีทักทายหลายๆท่านนะครับทาง
ค่ะ
TikTok ด้วยนะทั้งคุณ
ค่ะ
TAF1H นะฮะส่งหัวใจมาให้สวัสดีครับพี่ไข่สวัสดีครับนะฮะทักทายกันมาทาง
ค่ะ ค่ะ
TikTok ให้เลขผมบ้างสิพี่ไข่นะฮะ
<laughs>
คุณออนนิดานะครับสวัสดีครับคุณพี่ติ๋มนะฮะสวัสดีครับอันนี้มีแซวแม่ประนอมมาด้วยนะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยถ้าใส่ผลิตภัณฑ์จากแม่ประนอมเนี่ยอร่อยเด็ดจริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
สวัสดีคุณไก่ด้วยนะครับบอกว่าที่ซอยอารีหรือว่าสุขุมวิท26ไฟแดงกระพริบสีเหลืองน่าจะเสียแหละแล้วก็รถติดเนี่ยวุ่นวายมากครับก็เลยแจ้งมาทางจสร้อยนะฮะ
ค่ะ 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 อืม
สวัสดีคุณจุลายด้วยนะครับทักทายหลายๆท่านเลยแล้วก็ใน
ค่ะ
YouTube ของเราอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีคุณระพีอีกรอบนึงคุณอภินันท์คุณพระเคอินคุณกระปุกแดงคุณสุรินทร์คุณอภินันท์อ่านไปแล้วนี่แล้วก็คุณด็อกเตอร์กสิดิตสวัสดีครับผม
เนาะ ด็อกเตอร์ก็ถามว่าทำไมเสมาหล่อแต่ว่าช่วงนี้
หนุ่มหล่อจอมเหวี่ยง
จอมเหวี่ยงช่วงนี้เป็นอะไรเหวี่ยงงเหวี่ยงงานเนี่ยช่วงเนี้ย
นี่ ทักทายยามบ่ายนะคะ
ค่ะ
พี่วันบางรักด้วยนะครับบอกว่าทำหน้าทำตาน่ารักจุงเบย
หมายถึงใครคะคุณน่ะเหรอ
แล้วพี่วันให้เลขมาด้วยเหรอ พี่วันให้เลขมานะ
<laughs> อะไร
ไม่บอกดีกว่า
เอ
ใครอยากรู้พี่วันให้เลขอะไรมา
อ คืออะไรเนี่ย
เข้ามาชมเองนะ
ไปไหนมาถึงได้มีลงมีเลขเนาะ
ไม่บอกนะ ไม่บอกเดี๋ยวเลขเคลื่อน ไม่บอก
<laughs> ค่ะ
แต่ผมเห็นแล้วขอบคุณมากนะครับพี่วันเดี๋ยวน้องตามต่อให้นะเดี๋ยวน้องตามต่อให้
อืม ค่ะ <laughs> ดิฉันบวก10บวก10
ผมไม่บอกนะสำหรับท่านใดอยากรู้นะพี่วันเขาให้เลขอะไรมาเนี่ยเข้ามารับชมนะเข้ามาดูในคอมเมนต์ผ่านทาง
ค่ะ
YouTube ของเราตอนนี้สดๆได้เลยนะฮะ3 ตัวเลยเหรอพี่
<laughs> เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คุณมี60 บาทคุณจะเล่นอะไรมากมาอุ๊ย <laughs> ตาไว้ก่อนตาคืออะไรอ่ะ
แหมเดี๋ยวตะไว้ก่อน เขาขายใบละ80เท่านั้นแหละไม่มีหรอกที่ขายโกงขายเกินอ่ะ
อืม นี่เมื่อกี้เนี่ยดิฉันเดินไปตรงน้องฝนน้องฝนฟ้องดิฉันแล้วนะ
ฟ้องว่า
พี่เขาเป็นอะไร
หมายถึงคุณละพีเหรอคุณละพีเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่น้องฝนถามอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าแบบแหมน้องฝนเสียงหวานเดี๋ยวให้น้องฝนมาจัดรายการแทนแล้วกันมีการงอนด้วยนะคุณทุกคนค่ะ
อืม อืม
ขี้ฉาแม้กระทั่งน้องอะน้องยังเด็กอยู่เลยแหมชมน้องฝนหรือชมใครไม่ได้เลยนะคือถ้าชมอย่างสมมติว่าชมวรยาน่ารักก็ต้องชมเขาหล่อหรือน่ารักด้วยจะชมคนใดคนหนึ่งไม่ได้ถ้าไม่มีชื่อเขาไม่ได้
เออ อืม อืมอ้าวคุณแม่มาเลยคุณแม่มาเลยนอกเบรกอ่ะมีรายงานใช่ไหม
ได้เข้ามาพูดในนี้ได้เลยมารายงานตรงนี้ได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะเพราะว่าเสมา
ต่อสายคุณแม่เข้ามาเลย
คุณเสมานี่อยากจะพูดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ
เห็นบอกว่ามีเปิดเรตติ้ง เชียร์ทีมช้างศึกเหรอโหยอดวิวนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอคุณแม่คุณแม่เข้ามาได้เลยนะถ้าคุณแม่พร้อมแล้วต่อสายคุณแม่เข้ามาได้เลยในช่วงรายการได้เลยรายการลูกเองสบายๆไม่มีอะไรคุณแม่
อื ม ใช่ ใช่ใช่เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนนี่พูดถึงฟุตบอลกันเยอะมากนะคะเป็นการสร้างปรากฏการณ์สนามแตกเลยนะเมื่อวานนี้นะ
อืม ครับ อืม ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุนะที่กาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับเขาบอกว่าเป็นช่วงบางนาที่
ค่ะ
จะมุ่งหน้ามามีรถบรรทุกหอยพลิกตะแคงนะ เขาบอกว่าแก้ไขจุดเป็นช่วงบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเลยด่านเทพารักษ์3มาเล็กน้อยกม5+500 จุดนี้ส่งผลให้การจราจรติดขัดท้ายแถวสะสม6 กิโลเมตรนะครับ
โอ้
สำหรับท่านใดที่จำเป็นต้องใช้เส้นทางดังกล่าวโปรดนะฮะวางแผนการเดินทางด้วยแล้วก็เผื่อเวลาด้วยนะครับผม
อ่ะ อ่ะคุณเรียกคุณแม่คุณได้เลย
คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้วคุณบุษบงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันก็ถือสายรอเพราะคุณไม่เรียกดิฉัน
นี่เราจัดรายการ 3คนเลยดีที่สุดเลยเนี่ยตอนนี้
ก็เรียกแล้วนี่ไง
โอ้โห เรตติ้งจะกระฉูดไหม
เอาหน้าคุณแม่ขึ้นได้ไหมเอาหน้าคุณ
เอายอดวิวมากกว่าทีมช้างศึกเลยเอางี้ไหม
เอาบอกเลยดีไหมล่ะบอกให้มาเลยเพราะว่ายอดวิวเนี่ยจะเอาเฉพาะในส่วนของ
เอาบอกเลยบอกเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
YouTube แล้วก็ Facebook ของช้างศึก F Official นะคะเป็น
ครับ
ค่ะ
ยอดคนดูผ่านออนไลน์เนาะ
อืม
ครับ
เพราะว่าดูทีวีไม่ได้นะสำหรับใครบางคนอาจจะดูทีวีไม่ได้ก็ต้องดูผ่าน
ค่ะ
YouTube ผ่าน Facebook ของช้างศึก
อืม
ก็ดูพร้อมๆกันนะ 762,600 คน
อืม
นะคะทำให้
700,000
700,000 นะ
โอ้
อันนี้คือเฉพาะออนไลน์ไงในช่องทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ย
คุณ ใช่ แต่ถ้าเกิดรวมทีวีด้วยนะ
อ๋อ
ผ่านทีวีเนี่ยยอดคนดูสูงสุดเนี่ย 6,200,000 คน
โอ้โห
โอ้โห
แบ่งเป็นเรตติ้งในทั่วประเทศเนี่ย
อืม
10.610 เรตติ้งในกทม
โอ้โห
ค่ะ
13.662 รวมยอดวิวหมดเลย 3,990,000 คน
โอ้โห
ก็กลมๆก็4 ล้านนะอ่ะ
ใช่อีกแค่นิดหน่อยถือว่าเห็นไหมบอกว่าดิฉันก็เลยโปรยหัวว่าแหมคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ
โอ้โห
ถูกค่
ใช่ใช่
เรื่องความรักของ
ะ
ใช่
เราเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงนะว่าคนแล้วคอมเมนต์ที่บอกว่าอุ้ยแพ้ตั้ง
อืม
3-0 เมื่อวาน
อืม
อืมอย่าไปคิด
นี้งานงี้งอนแต่ว่าทุกคน มีพลังอ่ะ
ใช
อืม
มีพลัง่ที่จะเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยหรือว่าทีมช้างศึกที่เรารู้จักกันนี่แหละแต่ว่าความหวังมันก็ยังมี
ครับ ครับ ยังมีอีกตั้ง2นัด
ใช่แล้วมันก็ไม่มีก็คือว่าวันที่6มิถุนาเนี่ยไปเยือน
อืม
ทีมชาติจีน
จีน
ซึ่งตอนนี้จีนอยู่ที่2 นะเราอยู่ที่3 แล้วก็
ครับ แต่ว่าจีนเขาต้องไปเจอเกาหลีใต้ไง
ใช่เขายังมีศึกหนักที่รอเขาอยู่ถึงแม้เมื่อวานเขาจะชนะสิงคโปร์ไปเยอะก็เถอะ
อ่า อืม อืม
นะแต่แล้วเราก็มีนัดสุดท้ายที่จะเปิดบ้านเจอสิงคโปร์
ใช่
11 มิถุนายน
อืม
เราพูดถึงความหวังมันยังมีทั้งนั้นแหละแล้วเราก็จึงเชื่อว่าเชื่อฝีเท้านักฟุตบอลทีมชาติไทย
อืม
ทุกๆคนเลยว่าเต็มที่ขนาดไหนดูเมื่อวานนี้ก็ถือว่า
ครับ
โอ้โหทุ่มเทใจกันเลยทีเดียว
อืม
ถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มันหายไปนานมากเลยนะ
ใช่นะ
ครับ
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยต้องถาม
คะ
ผู้สื่อข่าวกีฬาที่ตามกันมาโดยตลอด
<chuckles> ใช่เป็นการปลุกกระแสมากเลย
อืม
เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่วริยาจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาเนี่ยจะกร่อยจะเงียบ
มันจะก่อยๆกล
อืม
มๆกริบอ่ะ
มากไม่ค่อยไป ใช่ นักกีฬาเองก็จะแบบว่าคือต้องการแรงใจแบบนี้แหละนะ แต่เมื่อวานเนี่ยภาพบรรยากาศที่คุณบุษบงเอามาให้นี่คือแบบว่ากระหึ่มมาก
ใช่
คนเต็มสนามอ่ะอืม
สนามแตก ใช่ สนามแตกมาก
ก็คือ ที่สนามเนี่ยก็คือเต็มพื้นที่นะประมาณ
ค่ะ
ใช่
40,000 ก็เต็มนะ ที่เขาจะแหวชูไปในแบ็ค ชูในจอภาพเนี่ยก็บอกว่าคนที่ชมในสนามเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
40,000 นะ
แล้วยังมีจอยักษ์อีกนะอยู่ด้านนอก
ใช่ที่ข้างนอกที่ว่าคนซื้อตั๋วไม่ทันไง
อืม
ก็เลยต้องติดโปรเจคเตอร์ให้ดูข้างนอกสนามฟุตบอลน่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คึกคักอีก
ค่ะ
อืม
ขนาดอยู่คนเดียวยังคึกคักเลยคึกคักอยู่คนเดียว
ถูก <chuckles> แล้วก็บอกว่าวันนั้นที่สัมภาษณ์มาดามแป้งบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์มาก เพราะว่าภายใน 8 วันเนี่ยบัตรเกลี้ยงเลยนะ 50,000 ใบนะ
แต่เราก็เตือนคุณผู้ฟังด้วยในเมื่อวานนี้ที่เราช่วงเช้าแล้วก็เตือนด้วยว่าระวังมิจฉาชีพนะ
ครับ
ถูก
คือไปกว้านซื้อตั๋วแล้วเอาตั๋วมาขายเราไง
ตัวปลอม
อืม
ในราคาแพง
แล้วไปโก่งราคาหน้าสนามอ่ะ
ใช่
แพงเวอร์
แล้วก็มีแบบไปถึงที่นั่งแล้วไม่ได้นั่งเนี่ยแหละ อย่างที่ดิฉันเคยบอก
ตั๋วผีไง
ใช
อืม
ผีหล่อกก็มีเพราะตำรวจก็เตือนนะตำรวจนี่มาทันทีเลยสืบนครบาลมาเตือนทันทีเลยระวังตั๋วผี
<chuckles> ค่ะ
อืม
มาเยอะเลยก็พอมันเป็นช่วงที่ว่าทุกคนให้ความสนใจ
อืม ใช
ให้แรง่อุดหนุนเนี่ยก็เลยทำให้เกิดมิจฉาชีพเนี่ยก็อาศัยช่องทางแบบนี้แหละ
อืม
เพราะบางทีคนบอกว่าจริงๆแล้วเวลาไปดูบอลน่ะไปดูบอลหรือว่าไปดูการแข่งขันกีฬาถ้าเวลาเข้าไปในพื้นที่จริงอ่ะ
ครับ
inner มันจะมาอย่างนะ
โอ้ยมาเต็ม
จริง
อยู่บ้านเนี่ยมันก็ยังแบบพอประมาณอะไรเงี้ยเราก็ดูกับเพื่อนกับอะไรก็สนุกพอประมาณแต่เวลา
อืม
ไปอยู่ในสนามแล้วอะทุกอย่างลืมหมด <laughs> ล้นไปหมด
ไปดูสนามนะเก้าอี้นะที่จองที่ซื้อตั๋วไว้นะเก้าอี้นะผมไม่ได้นั่งเลยอ่ะนี่ผมยืนตลอดทั้งเกมเลย90
ไม่ได้นั่ง
ใช่
นาทีอ่ะ
ใช่
ๆ
อืม
เหมือนกับลงไปเตะเองใช่ไหม
ใช่
อืม
ลุ้นมากอ่ะ
ก็เดี๋ยวคราวหน้าใครอยากอุดหนุนให้จสร้อยเอานักฟุตบอลไปลงเตะก็เชิญได้นะคุณเสมาพร้อม
ค่ะ
<laughs> ไปถ่วงเขาทำไม <laughs> เขาเล่นกันดีๆอยู่แล้วเออ
ไม่เผื่อคุณผู้ฟังบอกดีเลยเป็นเรตติ้ง
อืมเตะไม่ไหวแล้วครับสภาพลูกตอนนี้น่าจะกลิ้งได้อย่างเดียวแล้วคุณแม่
อ๋อไม่แน่หรอกก็ให้เวลาฟิตสักนิดนึงว่าอย่าลืมนะว่าเรามีนักฟุตบอลอยู่ข้างนอกด้วยนะที่รับโทรศัพท์คุณผู้ฟังอ่ะไม่ธรรมดานะ
อ่าเอออันนั้นเขาเก่งจริงนะอันนั้นเขาเก่งจริงเขาไปแข่งเขาได้ธงได้ถ้วยได้รางวัลมานะ
คนนั้นเขาเก่งจริง เขาได้ถ้วยเขาไม่ได้แก่กาละเล่นะโอ้โห
เอ อ
ดิฉันก็พาคุณออกนอกเรื่องนอกราวเดี๋ยวกลับมาไป HEY TRAFFIC กันต่อ
นะเมื่อไหร่คุณบุษบงจะมาจัด 3 คนเออ
ได้ อ่ะแต่คุณแม่ก็จัดด้วยก็ได้นะ
จัดไปเลยสิ
อืม
ฮะ อะไรนะไม่ค่อยได้ยิน
จัดด้วยก็ได้ รายการลูกเองจัดด้วยก็ได้
โอ้เต็มที่เนาะเต็มที่อ๋อจ้ะ
มาสิมาแจมกันสิ
ไม่แต่ช่วงนี้คุณเสมาเขาจะเป็นแบบไบโพล่าหน่อยนะคุณแม่ค่ะ
อ๋อดิฉันเป็นพวกชอบเปาะชอบปาด
ไม่ใช่คุณแม่ก็เป็นเหมือนกันคุณแม่ก็เลยรู้
<laughs>
แล้วดิฉันรู้วิธีการปราบไบโพล่าจะทำยังไง
<laughs> ว่าอาการเป็นยังไง
แค่ชำเลืองตามองเนี่ยก็จะหายทันที
ดิฉันทำไม่เป็นดิฉันได้แต่กระพริบตาค่ะ เป็นกบ
นี่ข่าวกบคุณแม่เนี่ย
ไม่กับพริบตานี่มันขับ
ข่าวกบคุณแม่นี่ดังจนมาถึงเนี่ย3 ชั่วโมงแล้วก็ยังพูดถึงกันอยู่นะข่าวกบคุณแม่เนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่ธรรมดาไงใช่ไหม
อืม
อืม
ล่ะ กระพริบตาทีๆนะ
เนี่ยเสียดาย
กระพริบตากระพริบตาเอ๊ะตาวรยาเป็นอะไร <laughs> กระพริบอยู่นั่นน่ะ
โอ้ทำไมงั้นถ้าวรยากระพริบถี่ขนาดนั้นน้ำตาเทียมสักนิดหนึ่งไหม
อืม
<laughs> จะได้ช่วยได้
เสียดายนะไม่เห็นหน้าคุณแม่นะไม่งั้นจะให้คุณแม่กระพริบตาโชว์ซะหน่อย
โอ้ยไม่ตาดิฉันก็สวยซะด้วยอุตส่าห์ไปกรีดตามาใหม่
โอ้ย ปากแดงไหมวันนี้ปากแดงไหม
วันนี้ปากไม่ค่อยแดงเดี๋ยวนี้โทนมัน
นะ
drop ลงใช้เป็นน้ำตาลเข้มแทน
อืม
อ๋อปาก
สีนูดสีนูด
เมื่อก่อนนี้ถ้าปากไม่แดงเขาไม่มีแรงเดินนะคุณแม่เนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้องคุณผู้ฟังรู้เลยว่าต้องปากแดงเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะค่ะเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณบุษบงด้วยที่รายงานเมื่อวานนี้นะการแข่งขันฟุตบอลไทยกับเกาหลีใต้โหเรตติ้งเป็นไงคุณ
ครับ ถล่มทลายอ่ะ
ถล่มทลายทุกช่องทางนี้ประมาณ 4 ล้านคนเลยเนาะที่ไปติดตามกัน
เยอะมากเยอะมาก เยอะมากก็ตีเป็นเลขกลมๆอ่ะเขาบอก 3.99 ใช่ไหมก็ตีกลมๆมา 4 ล้าน
นี่เราก็แพ้นิดเดียวเองนะเรานี่แพ้นิดเดียวเองนะ
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเลยเขาสู้เต็มที่แล้วเดี๋ยวเรายังมีลุ้นอีก2นัดนะเอาจริงๆเรายังไม่หมดหวังนะ
อ่า ค่ะ
อีก2นัดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราชนะจีนได้ชนะสิงคโปร์ได้จบนะ
อืม
จริงเราเข้ารอบนะ
ค่ะ
รอลุ้นอีก2นัดนะครับผมเชื่อว่าเรายังคงมีศรัทธากันอยู่เสมอๆแหละ
ค่ะ ใช่
นะเอาใจช่วยทุกนัดที่ลงเตะเลย
นะ หลายท่านก็มาพูดคุยในช่องทางของ YouTube นะคุณอภินันท์นะคะเดี๋ยวนะคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียบอกช่วงนี้เสมาเนี่ยวินบ่อยนะต้องกินยาระดมพลบ้างนะ
ครับ คือยาอะไรอ่ะพี่ลูกเจ้าพ่อเฮงเจีย
ยาถ่าย
ยาถ่ายเหรอ
รุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่เขาทานกันน่ะ
โอ้น่าจะหมดไส้หมดพุงเลยนะฮะ <laughs> นี่ไงคุณรพีบอกว่าจัด3คนเลยครับ
ใช
เห็นด้วยนะฮะคุณอภินันท์บอกว่ามาดามแป้งสุดยอดแล้วครับทั้งสวยทั้งเก่งนะแล้วก็บอกว่าคุณวรยาสุดน่ารักแห่งจสร้อยเสมาหน้าตาดีหล่อเด็กหงหน้าตาดีทุกคน
่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการจราจรกันดีกว่านะคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปลาบปลื้ม ตัดบทเลยเหรอคุณตัดบทเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
คุณอภินันท์ก็บอกว่าใช่เมื่อคืนลิซ่ามาชมด้วยนะเกมเมื่อวานนะ
ใช่
คุณวลิตนี่แซวมานะบอกเกาหลีก็แค่ปิ้งย่าง
ค่ะ
<laughs> คุณกระปุกแดงบอกว่าเห็นด้วยค่ะคุณบุษบงน่าจะมาร่วมจัดด้วยกัน
<laughs> จริงนะคะ
คุณอุทัยบอกว่าเป็นโรคหวัดรักษาได้ไม่นานนักเป็นโรครัก จะรักษาแบบไหน นะฮะ
นี่พี่วันเขามีข้างหลังเลขเพิ่มด้วยนะ
เหรอ
<laughs>
ดีฮะเดี๋ยวผมไปจัดนะพี่วันนะผมเชื่อพี่นะผมน้องพี่นะ
ฉะนั้นช่วงนี้รายการ HEY TRAFFIC ของเราเดี๋ยวพักเรื่องของฟุตบอลกันหน่อยนะมาตามกันต่อเรื่องของการเดินทางดีกว่านะคะ
มีสภาพการจราจรตรงไหนสอบถามไหมพญาไทไหมพญาไทไหมตอนนี้
เอาในเมืองเอาในเมืองใช่ใช่ได้เลย
พญาไทหนาแน่นแล้วนะตั้งแต่ช่วงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกพญาไทเคลื่อนตัวได้ช้านะต่อเนื่องไปทางฝั่งของแยกราชเทวีฝั่งที่มาจากปทุมวันก็หนาแน่นนะครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกราชเทวีผ่านพ้นจุดนี้ไปดีขึ้นถนนศรีอยุธยานะครับมาจากจตุรทิศเริ่มมีชะลอตัวเล็กน้อยก่อนถึงแยกพญาไทหลังจากนั้นมาสะสมอีกครั้งหนึ่งก่อนถึงใต้ทางด่วนไปทางด้านของแยกเสาวนีนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าพระรามหนึ่งวันนี้ชะลอตัวแล้วนะครับด้านของสุขุมวิทเองก็หนาแน่นครับมุ่งหน้าพร้อมพงษ์แยกอโศกสุขุมวิทแล้วก็รวมไปถึงด้านของรัชดาภิเษกที่จะมุ่งหน้าไปแยกอโศกสุขุมวิทก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่บริเวณหน้าสวนเบญจกิติครับส่วนฝั่งกลับกันไปตัดพระรามสี่มุ่งหน้าไปแยกนรนองฝั่งนี้จะใช้การได้ดีกว่าอโศกมนตรียังเคลื่อนตัวได้นะครับจะมีก็ชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟแยกอโศกเพชรบุรีแยกอโศกสุขุมวิทนะครับแล้วก็ด้านของแยกพระรามเก้าส่วนทางฝั่งดินแดงช่วงนี้ยังใช้การได้นะครับสามเหลี่ยมดินแดงใต้ทางด่วนประชาสงเคราะห์จนถึงแยกพระราม
ค่ะ
9ก็ยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับครับคุณเลียวนะครับบอกว่าสวัสดีครับไม่เจอกันนานมากตัดผมตั้งแต่เมื่อไหร่น้องคุณเสมา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะฮะก็ตัดได้สักพักหนึ่งแล้วครับพี่เลียวครับขอบคุณมากครับที่ยังจำกันได้นะฮะ
เรียนรดไงคะ เรียนรดก็ต้องมีการตัดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปไม่ได้ จะไปเขาชนไก่ไม่ได้
อายุน่าจะเกินแล้วแหละ อายุน่าจะเกินแล้วแหละนะฮะ
<chuckles>
โอ้คุณระพีบอกให้จัด4คนเลยเหรอ
อื้อฮือ
มันจะวุ่นวายกันมากเลยนะครับเนี่ยถ้า4คนเนี่ยจะแย่งกันพูดเลยนะฮะ ทักทายหลายๆท่านนะครับขอบคุณมากแล้วก็ที่สุพรรณบุรีเขาบอกว่าบขส.ที่สุพรรณบุรีวันนี้เงียบจังเลย
ค่ะ อืม
อ๋อนะ
อากาศอาจจะร้อนหรือเปล่านะคะ
นั่นน่ะสิคุณสุรินทร์บอกว่าภาพและเสียงชัดเจน
ร้อน ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับ feedback ที่ส่งมา
อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ดิฉันอยากจะทานหวานเย็น แต่ส่วนที่เป็นน่ะอยากจะเป็นหวานใจค่ะ <chuckles> นี่คุณเตรียมซาวแล้วเหรอ <laughs> คุณเตรียมใช้มุก
ไม่ได้เตรียมมันอยู่ตรงหน้าพอดีเลย
เตรียมซาวมุกดิฉันแล้วเหรอ
มาดูสภาพการจราจรกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับด้านบนสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับฝั่งขาเข้าเริ่มชะลอตัวแล้วนะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกสุรศักดิ์ส่วนฝั่งกลับกันยังใช้ได้นะจะมีสะสมได้ตามรอบไฟสาทรใต้มุ่งหน้าแยกสุรศักดิ์เจริญกรุงช่วงนี้ติดนะครับเนี่ยเจริญกรุงเนี่ยก่อนถึงตรอกจันนะมาทางด้านของใต้สะพานตากสินเข้าไปทางด้านของบางรักสีลมเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้านะจะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถหนาแน่นแล้วนะครับส่วนฝั่งกลับกันถ้าผ่านพ้นใต้สะพานตากสินมาทางด้านของตรอกจันฝั่งนี้ท้ายแถวจะสั้นกว่าฝั่งนี้เคลื่อนตัวได้ดีกว่าครับส่วนทางฝั่งสะพานพระราม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
3สะพานกรุงเทพยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรนะครับโดยรวมก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับครับ
ค่ะ
มอสอะไรมอส
ไหมมอสไหมหวานเจี๊ยบ <laughs> เนี่ยมอสปฏิภาณจะแซวอย่างนี้ตลอดเลย
อะไรของคุณเนี่ย คุณยุทธศักดิ์นะครับบอกว่าสวัสดีครับเสมากูรูการจราจรกรุงเทพอ๋อ
อื ม
ขอบคุณมากครับผม
ขนาดกูรูยังหลงเลยค่ะกลับบ้านไม่ทันเวลาโดนตีโดนเฆี่ยนเลยนะคะ <chuckles>
หลง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา คุณนะชอบเอาเรื่องล้อเล่นมาพูดจริงตลอดเลยนะ
เรื่องจริงอะพูดค่ะ
คุณต้นรักบอกว่าสวัสดีครับเขาบอกว่าเมื่อวานใจนี่อยู่ที่ไทยนะอ๋อ นะฮะขอบคุณมากนะครับผมหลายท่านก็เชียร์ทีมชาติไทยกันนะฮะแล้วก็ทางด้านของสะพานพระปกเกล้ารวมไปถึงฝั่งสะพานพุทธขาออกตอนนี้หนาแน่นแล้วนะครับมุ่งหน้ามาด้านของฝั่งถนนประชาธิปกนะเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมทั้งสองสะพานนะครับฝั่งขาออกไม่ว่าจะเป็นด้านของสะพานพุทธหรือว่าด้านของสะพานพระปกเกล้าฝั่งขาออกช่วงนี้เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วส่วนฝั่งกลับกันยังใช้ได้นะครับทั้งไปทั้งกลับทั้งสองสะพานขออภัยส่วนฝั่งขาเข้าเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ทั้งสองสะพานมาดูปิ่นเกล้ากันบ้างนะครับด้านบนสะพานปิ่นเกล้าวันนี้ก็ใช้การได้นะช่วงเวลานี้นะทั้งสองฝั่งยังไม่มีปัญหาการจราจรทางฝั่งสะพานพระราม
ค่ะ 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 ค่ะ
8ก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับมีสะสมเล็กน้อยนะเชิงทางลงมาทางด้านของวิสุทธิกษัตริย์ไปทางด้านของจปรฝั่งจักรพรรดิพงศ์ก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากผ่านพ้นแยกจปรขึ้นสะพานพระราม 8ไปก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮียังใช้ได้นะครับที่สะสมจะเป็นราชวิถีนะ มุ่งหน้ามาทางด้านของแยกสังฮีจุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าครับ
ค่ะ
คุณยุทธศักดิ์บอกว่าวันนี้สุดยอดครับผม
แม่คุณไม่อ่านข้างหน้าเหรอวันเนี้ยวันนี้ปลาแปลก
สาวสวยหนุ่มหล่อสาวสวยหนุ่มหล่อวันนี้สุดยอดครับผมนะฮะ
ค่ะนี่คุณอภินันท์เนี่ยเขาจะขับรถมินิบัสจากสุพรรณมากรุงเทพใช่ไหมก็มีผู้โดยสารเต็มคันรถเลยบอกว่าขึ้นจอให้ดูด้วยนะคะ
ครับ เหรอ
แล้วก็มีขึ้นวิจารณญาณเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณเสมาด้วย
เขาบอกว่าผู้โดยสารชอบครับผู้โดยสารบอกชอบชอบชอบโอ้โหผู้โดยสารชอบแล้วดีใจ
ชอบ ชอบวรยาแล้วก็เกลียดเสมาเหรอคะ
อย่าเกลียดกันเลยนะฮะปัจจุบันคนเกลียดเยอะอยู่แล้วนะช่วงนี้รองรับไม่ไหวแล้ว
รัก รักตัวเองก็พอเพราะคนอื่นเขาเกลียดกันหมดแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับผมถือเป็นคำคมที่ดีเลยช่วยฮิวใจได้เยอะมากนะแยกแครายตอนนี้ชะลอตัวแล้วนะทางฝั่งติวานนท์2ด้านที่จะมุ่งหน้าแยกแครายนะครับเห็นว่าเริ่มมีท้ายแถวสะสมทั้งฝั่งที่มาจากซอยเรวดีนะครับก็เริ่มชะลอตัวฝั่งที่มาจากสนามบินน้ำก็เริ่มชะลอตัวบริเวณช่วงแยกแครายส่วนทางฝั่งงามวงวานเริ่มช้าแล้วครับแยกแครายไปใต้ทางด่วนนะเคลื่อนตัวได้ช้าฝั่งที่มาจากบางเขนชะลอตัวก่อนถึงแยกพงเพชรมุ่งหน้ามาทางด้านของใต้ทางด่วนงามวงวานก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าเช่นเดียวกันแจ้งวัฒนะยังไม่ค่อยมีปัญหานะยังเคลื่อนตัวได้นะแจ้งวัฒนะทั้งฝั่งขาเข้าฝั่งขาออกช่วงเวลานี้ก็ยังใช้การได้สะพานพระราม
ค่ะ ค่ะ
4ฝั่งขาออกต่อเนื่องไปชัยพฤกษ์จุดนี้หนาแน่นนะครับมีท้ายสะสมก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานเล็กน้อยมาจากห้าแยกปากเกร็ดส่วนฝั่งกลับกันเข้ามาเนี่ยจะเคลื่อนตัวได้ดีกว่านะในช่วงเวลานี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับมีจุดไหนเพิ่มเติมไหมคุณวรยา
ไม่มีค่ะเดี๋ยวเราก็ไปติดตามหลังจากช่วง 16 นาฬิกาดีกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วยนะคะ
ในช่วงศูนย์ข่าวจราจรนะ
ใช่เลยอะคุณทำตาหวานๆกระพริบกระพริบหน่อยสิเหมือนน้องกบอะ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนตรวจปัสสาวะมาทำตาวงตาหวานอะไรนะ <laughs> นี่คุณไม่รู้เหรอช่วงรายการเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดูกันเยอะนะ
จริงเหรอ
บอกเสมาทำตาเยิ้มเลยเดี๋ยวก็โดนตรวจจนได้หรอก
แต่คุณแต่งตัวเหมือนแบบว่าพวกสืบสวนสอบสวนน่ะแบบนั้นแหละจริงเหมือนจริง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเดินย่านคลองเตยไม่ได้ด้วยเนี่ยนะคุณนี่ชอบว่าร้ายผมนี่เป็นนอกเครื่องแบบปะพี่เป็นนอกเครื่องแบบปะเนี่ย
<laughs> นะ อ่ะไม่
ไม่ใช่ เป็นประชาชนธรรมดา
มี ประชาชน
นะสุขุมวิทฝั่งขาเข้าติดแล้วนะท้ายแถวเริ่มยาวนะมาจากทางด้านของทองหล่อมุ่งหน้าไปทางด้านของอโศกฝั่งกลับกันยังได้ตามรอบไฟนะครับจะมาหนาแน่นแถวทองหล่อแถวเอกมัยเล็กน้อยแล้วก็ไปชะลอตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟบริเวณช่วงแยกพระโขนงถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปใช้การได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณรพีบอกว่าบนรถเมล์เปิดฟังเสมาช่วง HEY TRAFFIC จริงเหรอ เด็กเล็กๆที่พ่อแม่พาขึ้นรถเมล์ร้องไห้เลยเอาจริงปะเนี่ย เขา
ไม่จริงหรอกคุณละพี่แกล้งแน่
แซวนะฮะช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงหลัง 16 นาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ เฮ้ย Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา